เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup 19:13 น.กระทรวงสาธารณสุขเตรียมระบบบริหารจัดการพร้อมดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 รองรับหากเกิดการระบาดระลอกใหม่ 19:20 น.ผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลสั่งเตรียมข้อมูลการแต่งตั้งโยกย้ายระดับรองผู้บังคับการถึงระดับสารวัตรวาระประจำปี 2563 สั่งห้ามคนมีคดีเลื่อนชั้น 19:31 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหนุนโครงการ Expat ชาวต่างชาติที่พำนักในประเทศไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ 19:42 น.รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จับมือ 3 สถาบันการเงินหาแหล่งทุนให้ 4 กลุ่มธุรกิจบริการฟื้นฟูกิจการหลังโควิด -19 ล่าสุด 19:54 น.รวบแล้วชายแต่งกายคล้ายตำรวจถามซื้อบริการผู้ปกครองที่มาส่งลูกไปโรงเรียนขณะผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นเผยเป็นตำรวจอาสาเฝ้าร้านทอง เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup